ทางมอเตอร์ไนทีวีผมทุกข่าวนะฮะ
ค่ะ
ข่าวนะครับอ้าววันนี้พวกเราชาวกศนทั้งหมดทั้งมวลนี่โอ้โหผมบอกว่าพลังยิ่งครับ
ค่ะ นะแฟนทรงแฟนซีกันแน่นเลยเมื่อกี้ที่ฉันเห็น
โอ้โห
superwoman ยงยังไม่กลับนะยังอยู่กับเราก่อน
ยังอยู่กับเราครับเพราะว่าเดี๋ยวจะร่วมกันบนเวทีแล้วก็จะมาช่วงพิธีการด้วยเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะครับผมเอ้าตอนนี้จะเข้าสู่ศิลปินอีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับ ใช่ค่ะ นี่นะ ค่ะ
โอ้ ละนะ น้องพอ พรจ้า พรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คนบ้านไกลขอมาอาศัย อย่าได้ตารอ ใจ เอ้ยช่วยหุงข้าวข้าวซื้อ ที่ทำงานก็เก่งแถมมาร้องเพลงก็เป็น ขอบพระคุณมากครับน้องพรเราเต้นไม่กลัวแดดเลยเนาะ โอ้อยู่ แห่งไหน อยู่ใกล้หรือไกล สุดกูได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่ที่ยังคอย
พร้อมขยับเอาขยับหัวก็ยังดีอ่าไม่นิ่งเนี่ยไม่นิ่งเออต้องไม่นิ่งแบบนั้นนะฮะ
ถึงกับ ปรบมือก็ยังดี นะนะมีใครอยากฟังเลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
คนต่อไป หรือจะมาคอมเมนต์บนเวทีนี้ ว่าข้างล่างเป็นยังไง
คอมเมนต์อะไรล่ะพี่อย่างนี้
เฮ้ย ก็ไทยแลนด์จะมาแล้วนะ
ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะมาแล้วเดือนหน้าเดือนหน้า
เอ่อยังค่ะสิ้นเดือนนี้จะมีการออดิชั่นก่อนแต่ว่าคุณผู้ชมจะได้ดูกันจริงๆเนี่ยอีกสักแบบประมาณ
อ๋อ พฤษภา มิถุนา
ประมาณนั้นค่ะมิถุนากรกฎานู่นอีกนานเลยจะได้ให้เวลาเขาไปสาว
อ๋อโอ้โห
Thailand Got Talent
กศนผมเชื่อว่ามีสมัคร
พี่ที่นี่เขาจัดนะกศน Got Talent
เขาบอกว่าพร้อมที่จะมอบความสุขแล้วนะครับ
สุดๆ
ยังยังยังพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นมีพิธีการมอบของที่ระลึกให้กับผู้ใหญ่ทั้งสองท่านสองสองฝากนะฮะแล้วจากนั้นเราก็จะร่วมกันปล่อยขบวนตรงนี้เลยนะฮะ
สองค่ะ ค่ะ
แล้วก็วงดุริยางค์พร้อมทุกคนพร้อม ไปดาวกระจาย
แม่ดาวกระจาย
วันนี้มีดาวด้วย
กระจายออกไปฮะ
วันนี้มีดาวด้วย
ไหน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 คนหน้าก็ช่วยบังแดด
ดาว เขาเรียกว่าเป็นการเป็นการรณรงค์ไปในตัว
ถูกค่ะ
และเป็นการกำบังไปในตัวด้วย
ถูก
ยอด
ยังไงพี่
ใส่ชุดไทยบ้างแต่งกับคึกคักเพื่อเป็น
พร้อมกันเธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันรักเธอมาตั้งนาน เธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเข้ากันไม่รักเท่าไร หน้าตาดีมือสูงๆเลยที่รักเธอจะร้อนฉันก็รักจะเย็นเป็นน้ำฉันก็รักเธอจะรักฉันจะมัดเธอไว้ในใจ ถ้าเธอมีฉันจะตามจะตามลงน้ำข้ามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอท่อนหนึ่งที่รักครับแล้วก็คนมันรอเธอมาตั้งนานแค่เดียวไม่อยากจะ เราทุกคนมารวมตัวกันนะครับกศนนะครับเพื่อที่จะบอกว่าวันที่สามนี้แน่นอนว่าเราจะไปเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครใช่ไหมไหนครับ ชุดคู่เลยแล้วชุดคู่เลยแล้ว ดังๆพร้อมผมนะครับทุกคนที่รักข้างหลังหนึ่งสองสามคนบ้านเดียวกันขอร้องว่าคนบ้านเรา ให้โชคให้ตรงหน้าเธออยากจะอยู่ใกล้ๆเธอคนอะไรไม่รู้เอาอยู่ใจแรงใครจะมาไงที่มันก็เป็นกันฉันจะขอเป็นข้าใส่หอมทีที่รักนะเธอ แบบไม่ต้องใส่นะ ใจฉันมันยังต้องยอมเธอห้องคือใจดีกูดีอยากรวยที่นี่แล้ว ลาโอลา ลาโอลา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 อ่ะ ยอมเธอห้องคือใจดีกูอยากให้กลิ่นอีกทีว่าหอมสดชื่นฉันอยากจะ อยากได้เธอมาเว้ย ถึงมอง
ชน นักเรียนและนักศึกษา จึงเป็นเป้าหมายที่มี
เรียนท่านประเสริฐท่านสุเทพพรหมวาทท่านรองเลขาธิการกศน ท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นท่านผู้แทนปลัดกรุงเทพมหานครท่านผู้แทนผู้ในการเขต ดุสิต ท่านสื่อมวลชน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านและนักศึกษากศนที่รักทุกท่านครับ กระผมนายพุทธสงฆ์นุกาวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีโอกาสร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่พวกเรารู้จักดีว่ากศนในวันนี้ ในโอกาสนี้กระผมขอถือโอกาสเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าการรณรงค์เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ถือเป็นหัวใจที่สำคัญอย่างยิ่งในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เนื่องจากการเลือกตั้งที่มีประสิทธิภาพ จะเกิดขึ้นได้จากความตระหนักรู้ และความเข้าใจของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ในการพิจารณาเลือกคนดีที่มีความสามารถ มีความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรม และรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม เข้าถึงและเข้าใจถึงปัญหาของประชาชนในพื้นที่ และนำเสนอสิ่งที่เป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อ
นี่คือความร่วมมือจากทางกกตก่อนเลยนะครับและขอความร่วมมือจากทาง
กศน
กศนนะครับมีท่านประเสริฐรุ่งเรืองครับท่านเลขาธิการกศน
ค่ะ
นี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เพื่อเป็นสักขีพยานให้เห็นกันชัดๆใหญ่ๆเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และเรียนเชิญพยานครับท่านวีระครับขอท่านท่านชยศก่อนนะฮะท่านชยศก่อนนะครับ
ได้มี ท่านวีระยี่แพรค่ะ ค่ะ ท่านผอ.กตกทมนะคะ
ตอนนี้เป็นท่านชยศนะฮะท่านรองเลขาธิการกศนนะครับท่านชยศอิมสุวรรณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ต่อไปครับท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครนะครับท่านวีระครับ เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านเลยนะฮะ นี่คือ การลงนามเพื่อเป็นสักขีพยานแบบใหญ่ๆนะฮะต่อไปจะเป็นหนังสือสำคัญแล้วนะครับที่จะเป็นความร่วมไม้ร่วมมือในครั้งนี้ครับเดี๋ยวเชิญทั้งสี่ท่านนั่งประจำที่ได้เลยนะครับ
ค่ะ ระหว่างนี้เรา
ก่อนที่จะลงนามในหนังสือเล่มนี้ผมอยากจะให้ศิลปินดารามาร่วม
ค่ะ
ในอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าผมในฐานะเป็นคนต่างจังหวัดก็อยากจะมา
ครับผมการเลือกตั้งครั้งนี้เขามองว่าสักร้อยเปอร์เซ็นต์ดีไหมครับ
ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ออกมาเถอะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้นะฮะ
ค่ะ
อ่าได้ดูนะครับพี่ดาวนี่ครับ
ค่ะพี่ดาวยุรีนะคะพี่ดาวอย่านอนหลับทับสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะเพราะว่านานๆเราจะได้มีสิทธิ์มาเลือกตั้งมาเลือกผู้ว่ากทมเอาคนดีมาบริหารประเทศของเรานะคะเอาคนที่เก่งๆแล้วก็ชอบเบอร์ไหนก็ออกมาเลือกกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ดาวยุรี
ได้นะคะก็ขอให้ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆกันแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่สุนารีตัวแทนวัยรุ่น
พี่ๆกศนที่โอ้โหมาได้ห้าหมื่นคนเนี่ยแล้วก็ขอเป็นกำลังหนึ่งในการกระจายข่าววันนี้แล้วกันนะครับอยากบอกว่าการเลือกผู้ว่ากทมในวันที่สามนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเราชาวกรุงเทพมหานครเลือกด้วยตัวเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพื่อที่เวลาที่เขาเข้ามาบริหารบ้านเมืองเราแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราเลือกเขาเข้ามาจริงๆด้วย
เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บางคนมัวเลือกตั้งเรื่องวันที่สามมีนานะครับเด้อ
อ่าขอเชิญปรบมือกับศิลปินของเราทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากเลยได้ลงนามความร่วมมือในหนังสืออย่างเป็นทางการนะครับ ไปเชิญ ช่างภาพเลยครับได้และอีก หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับที่อยู่ประจำจุดเลือกตั้งนะฮะสนนะครับเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้กระตุ้นจริงๆนะครับเพราะว่าปลุกจิตสำนึกให้กับชาวกศนเองและชาวกศนก็จะปลุกจิตสำนึกให้กับชาวกทมต่อไปด้วย
ตามหน่วยต่างๆค่ะ ใช่ ชาวกรุงเทพ ถูกต้องค่ะจริงๆวันนี้น่าจะเป็นวันที่หลายๆคนนะคะได้กระตุ้นกันนิดนึงบางคนลืมนะพี่
ครับ
หลายๆคนยังบอกอ้าวเลือกตั้งวันที่สามเหรออยู่เลยนะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นวันอีกวันที่กระตุ้นกันเต็มที่เลยนะคะต้องช่วยกันกระจาย
ใช่ เป็นลายเซ็นสุดท้ายสำหรับการลงนามในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ลงนามเสร็จเรียบร้อยครับขอเสียงระหว่างสองหน่วยงานนะครับ
ค่ะระหว่าง
กกตกับกศน
กับกศน ค่ะ
นะฮะ ขอจับไม้จับมือนิดนึงนะฮะ เอาเราครับปรบมือให้กับการร่วมมือในครั้งนี้นิดนึงครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและเดี๋ยวเรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับโอกาสนี้
ค่ะ ค่ะขอเรียน
ร่วมกันในเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้นะครับมหานครทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน คนที่ยังอยู่กับเรานะครับแล้วก็วันนี้คาดว่าพี่น้องชาวกศนมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ประมาณ ห้าหมื่นคนโดยเฉพาะพี่น้องชาวกศนทุกท่านนั้นนะครับเป็น
พี่ยิ่งยงยังอยู่กับเราด้วยนะคะ
ยิวครับอิสอาเรครับเรียนเชิญเลยนะฮะตอนนี้พร้อมนะครับ เราคงจะพร้อมดำเนินการนะครับกองทัพพร้อม นะฮะเราจะให้สัญญาณไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
แล้ว
อย่าลืมนะคะวันที่สามมีนาคมนี้นะคะแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะต้องออกมาเลือกคะแนนค่ะเวลาแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะ